บอกสิเธอเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไรนะอ่ะเริ่มต้นสำหรับนะคะเล็กๆน้อยๆสำหรับเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเนาะอยู่ๆเพลงนี้ก็ออกขึ้นมานะคะก็หมายความว่าเอ่อเรื่องนะคะตอนนี้วันนี้ <laughs> ตื่นเต้นพอสมควรนะเอาเป็นว่านะคะไลฟ์สดเนี่ยเป็นกรณีพิเศษเนาะเพราะชอบในส่วนของทรงผมเบ้าหน้านางงามอย่างมากๆๆๆนะคะขอบคุณนะคะสปอนเซอร์จากนะคะสถาบันสถาบันแต่งหน้าสวนขวดนะคะซึ่งนะคะอาจารย์ขวดก็ได้ส่งนะคะผู้ที่มานะคะ makeup artist มาแต่งให้มาแต่งหน้าให้มันทอจีเนาะชื่อคุณปุ้ยนะคะมีชื่อจริงอะไรต่างๆเดี๋ยวเขียนไว้ใน Facebook แล้วกันเนาะและผมเนี่ยนะคะก็มีพี่จากกองประกวดดูแลให้นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะคะก็เลยมาไลฟ์สดกับพวกเราเป็น เกียรติเป็นประวัติจาก ได้พลังงานอุ้มบนเวทีนางงามนะคะในการที่เดินแบบแฟชั่นผ้าไทย ร่วมกับนางแบบโลกนะคะ ร่วมกับ Miss Seed World ดีกว่าเนาะ Miss Seed นะคะ World สองพันยี่สิบสอง ของปีที่แล้วเนาะก็มาให้เกียรติกันบนเวทีนางงามในวันนี้และวันนี้หัวข้อเราก็คือนะก็คือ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 นะคะความฝันของคุณทุกๆคนจะเป็นจริงได้ทุกทุกอย่างถ้าคุณไม่ล้มเลิกความฝันค่ะนะคะวันนี้ความฝันของเราที่เป็นจริงเกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คืออยากมีนะคะผมแบบนางงามอยากมีเบ้าหน้าเบ้าตาแบบนางงามและนะคะคราวก่อนก็จะได้ทรงนะคะทรงฟาร่าใช่ไหมเออทรงฟาร่ามาที่เรียบร้อยคือให้มันเป็นเรื่องราวที่ฝันอย่านะคะเขาเรียกว่าอย่าแบบเป็นหมันน่ะนะคะก็คือมีความฝันแล้วจงลงมือทำแต่กระบวนการนะคะที่จะ ถูกตัดสินเนี่ยคุณไม่ต้องไปอยู่กระบวนการเกี่ยวข้องกระบวนการตัดสินของนะคะของใครๆเพราะโลกใบนี้จะมีในเรื่องราวของการที่เลือกนะคะการเปรียบเทียบกับนะคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติคุณต้องต้องรับรู้แต่คุณเองนะคะจะต้องรับรู้ว่าคุณคือหนึ่งเดียวนะคะบนโลกนี้ถ้าไม่มีคุณมันก็ไม่มีความหมายอะไรกับใครเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยคุณนะคะจงเป็นผู้ที่ไม่ตัดสินนะคะให้กับตัวเองเป็นผู้ที่นะคะด้อยค่ากว่าคนอื่นหรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอันนั้นมันไม่ใช่นะคะในกระบวนการ การแข่งขันนะนะคะการแข่งขันเป็นการชิงทักษะนะคะหลากหลายมากมายในกฎเกณฑ์ต่างๆแต่แต่ถ้าภาวะของใจคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำนะคะได้ทำความฝันของคุณเกิดขึ้นเป็นจริงแล้วคุณก็นะคะประสบความสำเร็จทันทีนะคะประสบความสำเร็จทันทีอย่างกรณีของมันทอจี้เนี่ยประสบความสำเร็จตั้งแต่นะคะ วินาทีของการตัดสินใจที่จะกรอกใบสมัครจากแพลตฟอร์มที่เขารับสมัครประกวดนางงามนึกออกไหมคะโอ้โห อืมนะคะชั่วโมงนั้นนะคะวินาทีนั้นมันเป็นวินาทีของการที่ตัดสินใจที่จะลงประกวดนะคะลงสมัครนะคะเสร็จเรียบร้อยเมื่อลงสมัครเสร็จอ่ะได้รับการเชื้อเชิญไปออดิชั่นนี่ก็อีกขั้นหนึ่งนะคะขั้นหนึ่งคือจะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะคะในการที่จะท้าทายตัวเองว่าจะทิ้งความฝันหรือจะทำความฝันของตนเองให้เป็นจริงนะคะในเมื่อเรานะคะได้รับเชิญออดิชั่นนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะคะที่เข้าไปสู่สนามความเป็นนะคะเริ่มต้นความเป็นนางงามซึ่งเขาจะมีกระบวนการแบบนี้เราก็ได้บทนะคะเขาเรียกว่าบทเรียนการเรียนรู้กระบวนการเหล่านี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นก็นะคะเมื่อผ่านการออดิชั่น เรียบร้อย อ้าวก็เข้ารอบนะอันนี้ก็อีกด่านหนึ่งเราต้องถามใจตัวเองว่าจะไปต่อไหม จะไปต่อไหมนะคะจะไปต่อไหมมันก็จะมีกระบวนการนะคะเมื่อกระบวนการ การที่จะเก็บตัวโอ้โหนะมันจะมีโปรแกรม สามคืนสี่วันนะคะภารกิจในการที่เข้าในตรงนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเพราะที่เป็นไกด์มาก่อนเนาะคือเป็นไกด์อยู่นั่นแหละนะคะแล้วเสร็จเรียบร้อยเอ่อความเป็นไกด์และมัคคุเทศก์เนี่ยก็ถือว่างานหนักแล้วนะแต่ปรากฏว่านะคะความงามความสวยมันก็มีด่านในการที่จะ เฟ้นหาคนที่นะคะมีความเหมาะสมในการไปรับหน้าที่นะคะที่ต้องเป็นหนึ่งเดียวและเป็นตัวแทนของประเทศแต่ย้อนกลับมานะคะที่เราทุกคนนี่คือเล่าเรื่องกระบวนการความฝันนะคะเออเรานี่แหละนะคะจะต้องยืนหยัดว่าความฝันของเรามันจับต้องได้แล้วนะคะจับต้องได้จากการที่เราชนะใจตัวเราเองทุกๆด้านและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านแน่นอนแหละมันรอความพร้อมนะเพื่อความสวยเป๊ะปังเวอร์ในการที่จะแบบว่าไปเข้าประกวดในตัวเราถ้ายังไม่มีกระโดดเข้าเวเข้า the way นี้ไปก่อนนะคะและชั่วโมงเวลาของการที่มันนะคะมันจะมี process ของมันนะคะกระบวนการในการที่จะทำให้เจียระไนตัวเราให้อยู่ในนะคะเส้นทางของความเป็นนางงามมันก็จะเกิดขึ้นทีนี้มันก็เป็นการถามกับตัวเองว่าจะเอาไหม ถ้าเอาก็ต้องลดน้ำหนัก ถ้าเอาจะต้องรีดน้ำหนักลง ถ้าเอามันก็จะมีหลากหลาย นี่คือวิธีการที่จะทำฝันให้เป็นจริงนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ฝันใดจะเป็นจริงได้ของแต่ละคนน่ะ มันจะต้องแลกนะคะ ไม่แลกด้วยนะคะ ทรัพย์ก็แลกด้วยปัญญา ไม่แลกด้วยปัญญาก็แลกด้วยความอดทน ไม่แลกด้วยความอดทนคุณก็ต้องแลกด้วยเวลา มันมีมูลค่าในการที่ต้องแลกทั้งสิ้นนะ มีมูลค่าในการที่คุณจะต้องแลกทั้งสิ้นนะ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณโทจี้ก็เอาในเรื่องราวหัวข้อนะคะ ความฝันอะรอคุณอยู่ นะคะ และทุกๆความฝันของคุณ ถ้าคุณก้าวเดิน ความฝันทุกความฝันของคุณเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เอาตัวเองนะคะ จากการทำเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่อง อ่า ไม่ใช่อยู่ในแค่พลังบวกในสายทฤษฎีเท่านั้น แต่เป็นพลังบวกทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติด้วย ดังนั้นอันนี้เป็นการ confirm ยืนยันนะคะว่าเราทุกคนมีความฝันที่มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะฝันเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะ ตั้งแต่วัยเด็กหรือตอนนี้หรือตอนไหนๆ จงรู้ว่าเถอะค่ะ ว่าฝันของคุณมันมีค่าที่คุณคู่ควรและนะคะที่จะแลกและทำให้มันเป็นจริง ด้วยความรักนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย